เมื่อผู้ชวนไปกินตับ เขาก็โทรมาหาฉันแต่เช้าว่าวันนี้ที่รักจ้าเราไปกินตับกันได้ไหม อยู่ดีๆ เขาก็พาเราเดินมาที่ตรอกโรงหมู ที่ร้านหมูสะเต๊ะชองกี่เชลชวนชิมซะด้วยอืมไหนบอกว่าจะมากินตับ เอ๊ะ เอ๊ะ ที่นี่ ที่นี่เขามีตับสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ แล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังฟูฟู หมูสะเต๊ะมาแล้ว ตับสะเต๊ะก็มาแล้ว นี่นะเหรอ ตับที่เธอจะชวนฉันมากินในวันนี้ อืมถึงจะเสียดายไปหน่อยแต่มันก็ดูน่ากินนะเนี่ยแต่ละอย่าง อืม โอเค ให้อภัยก็ได้ นี่ดูสิ หมูสะเต๊ะเขาจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยมีมันนะ เดี๋ยวเราจะลองกินกันดูเลยดีกว่า ย่างมากำลังดีจิ้มน้ำจิ้มสะเต๊ะอย่างนี้ ไหนลองกินดูสิ ชุบอืมอาจารย์เติมหน่อยนั่นไหนลองตับ โอ้ ไหนดูซิฉันว่าเขาย่างมาพอดีเลยนะ ฉันรู้สึกว่าตับของที่นี่มันนัวๆเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผลอแป๊บเดียว ที่รักของฉันเหมาทุกอย่างบนโต๊ะไปหมดแล้ว ถามว่าอร่อยไหมให้ดูหลักฐานค่ะว่าตอนนี้มันเหลืออะไรให้ฉันกินบ้าง
รสชาตินุ่มนวลนัวนัวเต็มสิบให้สิบเต็มร้อยให้ร้อย
confirm ร้านนี้อร่อย มาตำกันได้เลย หมูสะเต๊ะ ตับสะเต๊ะ ช่องกี่ อยู่แถวแถวตรอกโรงหมูอยู่ใกล้สถานีรถไฟหัวลำโพง